รื่องร้อนๆก่อน กรณีวันอยู่บำรุง
ค่ะ
นะครับบุตรชาย สารวัตรเหลิมสารวัตรเฉลิมอยู่บำรุง
ค่ะ
ซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็ได้เห็นร่องรอยกันมาตั้งแต่ ก่อนการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม หกหก แล้ว ร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมเนี่ยซึ่งปกติจะต้องมีบทบาทในการปราศัย นะครับแม้ว่าอายุจะมากแต่อย่างไรนะครับแม้ว่าไม่ได้พูดยาวเหมือนเมื่อก่อนก็สามารถยังพูดนะครับปราศัยกันในระดับสั้นๆกันได้อยู่แต่ว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่ปรากฏตัวในเวทีพรรคเพื่อไทยเลย
อืม
แม้ว่าจะเป็นผู้สมัครก็ตาม หลังจาก เลือกตั้ง วันโหวตเลือกเศรษฐาทวีสิน ก็ไม่ได้ไปโหวต
อ๋อ
นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ ก็สดับตับฟังกันว่า ความไม่พอใจที่มีต่อตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีมาก่อนนะครับที่จะมีการเลือกตั้งแล้ว
อืม
ทีนี้เรื่องราวมันก็ผ่านมากันจนกระทั่งวันหนึ่งมีข่าว ที่หลุดมาจากชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
ว่ากวนโอยกันทั้งพ่อทั้งลูก
อ่า
นะครับแล้วก็เศรษฐาทวีสินก็พยายามจะมาหย่าศึก ร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมก็บอกว่าอย่ามายุ่ง นะครับแต่ว่าหลังจากนั้น คุณอุ๊งอิ๊ง ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก็เดินทางไปพบ ร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงและก็พบวันนะครับหลังจากนั้นก็มีการแต่งตั้งวันอยู่บำรุงตั้งแต่เป็นที่ปรึกษากระทรวง ดี อี เอส นะครับจนกระทั่ง มาเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี สาธารณสุขซึ่งเขาก็เป็นคนขยันนะครับก็มีงานกันตามลำดับ ทุกคนก็คิดว่าทุกอย่างมันน่าจะไม่มีปัญหาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าการประชุมพรรคหรือกิจกรรมใดๆของพรรคเพื่อไทย ก็ยังไม่ได้เห็นเงาของร้อยเอกดรเฉลิมแม้แต่เพียงครั้งเดียวนะ
อืม
ยาวนานมากแล้วปกตินะครับสารวัตรเหลิมเขาจะมีห้องของเขา นะครับแล้วก็ วันที่มีการประชุมพรรคทุกวันอังคารเนี่ย ก็จะมีคนขึ้นไปพูดคุยบรรดาผู้แทนราษฎรพูดคุยสวนเสเฮงาแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆกันมากมาย ห้องนั้นก็แทบปิดสนิทมานานแล้ว จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งนายกอบจ หลังจากการปิดหีบเนี่ยช่วงระหว่างการนับคะแนนเนี่ย คนที่ไปบ้านของบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ไม่ใช่เฉพาะวันอยู่บำรุง
อื
เฉลิมอยู่บำรุงก็ไป
ม อ๋อ
นะครับเพียงแต่ว่าไม่มีใครไปกล้าแย่ กับสารวัตรเหลิม
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ข่าวคราวเรื่องวันอยู่บำรุงก็ได้ยินต่างกรรมต่างวาระ เช่นว่าอาจจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ
อื
และก็ท้ายที่สุดก็เป็นไปตามหนังสือลาออกที่เขาว่านะ ว่านอกจาก ตั้งแต่เนี่ยนะครับ เลขาธิการพรรค หัวหน้าพรรคก็เรียกไปพบและก็แสดงความไม่พอใจไม่สบายใจ
อ่า
นะครับและก็ วันอยู่บำรุงเขาก็ตัดสินใจลาออก
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ร้อยเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงผู้เป็นพ่อเนี่ยบอกว่าลูกอยู่ไม่ได้เขาก็อยู่ไม่ได้
อืม
ก็ท้าให้พรรคขับแล้วก็มีพรรคการเมืองสองสามพรรคเนี่ย ก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับเหมือนกัน คือในทางการเมืองนั้นเนี่ย กรณีของสารวัตรเหลิมเนี่ย ซึ่งความจริงเขาพยายามหาทางออก เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยตอนที่กวนโอ้ยทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย ก็ไปหยุดไปหย่าศึกอย่างรวดเร็ว เพราะเทียบเคียงกับกรณีของของผมเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็มีคนไปถามไม่ว่าถามคุณภูมิธรรมว่าจะเป็นเหมือนกรณีของของผมหรือไม่ แต่ว่าท้ายที่สุดเขารีบจะหย่าศึก เพราะว่า ร้อยเอกดรเฉลิมเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเสือเฒ่าเนี่ยนะครับผ่านกันเป็นเสือหนุ่มก็ตาม แต่ย่อมจะเป็นเสือวันยังค่ำ นะครับมีฤทธิ์มีเดชมีความสามารถนะครับแล้วก็
อืม
สามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะครับคนการเมือง ยุคเนี่ยนะครับพลังประชาชนต้อง ถูกยุบและเป็นเพื่อไทยเป็นพรรคฝ่ายค้านจากรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน ก็ได้ทำงานในสภาร่วมกัน ก็สลับวันพูดกัน นะครับวันถ้าวันนี้สารวัตรเหลิมพูดผมก็จะไม่พูดวันนี้ผมพูดร้อยเอกดรเฉลิมก็จะไม่พูดก็สลับกันเพื่อจะเปิดบทบาทให้กับคนอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นพอมาถึงสถานการณ์นี้เนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่ามันร่องรอยเนี่ยมันความที่ความคับแคบ นะครับ เหมือนกับกรณีเชียงใหม่เนี่ย เชียงใหม่เป็นตัวอย่างของความคับแคบ พอปทุมธานีเนี่ย คือคือต้องรู้ถึงความสัมพันธ์กันมาก่อนว่า ระหว่างบิ๊กแจ๊สกับสารวัตรเหลิมเนี่ยและครอบครัวนี้เขาสนิทกันมานาน มีภาพไปมาหาสู่เนี่ยเป็นเรื่องปกติ ซึ่งความเป็นจริงคนการเมืองเนี่ยพอปิดหีบเลือกตั้งเนี่ย ก็พอที่จะเข้าใจกันได้ จะไม่ไปอาฆาตแค้นกันต่อ นะครับหรือจะไปโกรธเคืองอะไรกันต่อ แต่ว่าไม่ใช่กรณีนี้เช่นเดียวกับกรณีเชียงใหม่ กรณีเชียงใหม่เนี่ยนะครับไปกระทำกับเขา นะครับและตามไปแค้นเขาอะ
อืม
ทั้งที่ไปกระทำต่อเขานะ ผมเองเนี่ยนะครับก็เห็นเหตุการณ์ในแต่ละเรื่องราวนะครับตั้งแต่เชียงใหม่ยันปทุม จนกระทั่งปรากฏการณ์ของวันอยู่บำรุงกับร้อยเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย ก็เห็นว่ามันช่วงปลายๆของพรรคเพื่อไทยเต็มที
ค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ บรรดานักรบทั้งหลายเนี่ย ที่มีความเป็นตัวเองเนี่ยไม่มีจิตใจเป็นขี้ข้าเนี่ยอยู่กันยาก นะครับเพราะว่าถ้ามีความคิดของตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองพึงควรจะใช้อย่างวิญญูชน นะครับแสดงความเป็นมนุษย์ ก็เจอปรากฏการณ์นี้ก็เห็นกันได้ยาก คือการเมืองเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องอาฆาตแค้นกันเนี่ย คุณไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ไล่หนูตีงูเห่ากับภูมิใจไทยก็ได้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกรณีนี้บิ๊กแจ๊สเนี่ยเขาทำงานรับใช้ คำพูดนะครับมีวันนี้เพราะพี่ให้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าน้องจะไม่ให้อะไร น้องก็ทำงานให้ถวายชีวิต หลากหลายเรื่องราวเยอะแยะกันมากมาย แต่บทที่จะไม่รู้จักกัน นะครับก็แสดงตัวตนไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ผลการเลือกตั้งเนี่ยแม้ว่ารองวิษณุเนี่ยนะครับ จะแสดงอภินิหารใดๆว่าให้ไปถามศาลเนี่ย มันจะต้องไปถามศาลทำไม ก็เมื่อกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เขามีคำสั่งเป็นหนังสือเดิมอยู่แล้ว นะครับที่สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด ในคดีทุจริตเนี่ยนะครับ ที่ศาลจะศาลคดีทุจริตศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ประทับรับฟ้องเนี่ยจะต้องถูกสั่งพักนะครับสั่งยุติการปฏิบัติในหน้าที่โดยปริยาย ถ้าแข็งขืนก็จะมีคำสั่งปลด ออกจากนายกอบจหรือนายกเทศมนตรีหรือนายกอบตก็ตาม ก็เป็นแนวทางปฏิบัติ มันเรื่องอะไรจะต้องไปถามศาลเอง ให้ไปรบศาลกันทำไม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือการแสดงอภินิหารทางกฎหมายเนี่ย ซึ่งคนระดับวิษณุเครืองก็ย่อมจะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว นะครับคือวันที่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นนายกตัววิษณุเป็นรองนายกเนี่ยแน่นอนที่สุดถูกทุกเรื่องนะครับพอชี้เป้าตรงไหนก็ถูกหมด แต่วันที่ทักษิณเป็นนายกวิษณุเป็นรองนายกเนี่ย นั่นคดีสิบสองปีทักษิณนะ และนี่ไม่นับเนี่ยนะครับรัฐมนตรีนับไม่ถ้วน ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจ นะครับมีทั้งคำพิพากษาจำคุกให้ชดใช้ เยอะแยะมากมายข้าราชการตั้งแต่ปลัดกระทรวงอธิบดี นะครับผอ.กรมต่างๆก็ติดคุกยุคนั้นกันทั้งนั้น ปัญหาว่าชี้ในวันไหน วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ความเป็นจริงก็อธิบายครึ่งเดียว นะครับเหมือนกับกรณีการการตั้งรัฐมนตรีและถามกฤษฎีกาไม่ครบ นะครับว่าปกติเวลาจะต้องถาม
ค่ะ
มันต้องถามครบทุกข้อ นะครับไม่ใช่ว่าถามบางข้อที่ต้องการตอบว่าใช่ นะครับคำข้อไหนที่จะได้รับคำตอบว่าไม่ใช่ ไม่ได้ตั้งคำถาม
อืม
เหมือนกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน เรื่องคุณสมบัติผู้สมัครนะไม่มีใครขัดข้อง
อืม
แต่คุณสมบัติของคนจะมาเป็นมันเป็นไม่ได้
อืม
เห็นไหมมันมันอยู่สองข้ออยู่นะ คือหมายความว่าเลือกตั้งแล้วแพ้เนี่ยไม่มีปัญหา แต่เลือกตั้งชนะไม่ได้เป็น
ค่ะ อืม
ปัญหาก็คือว่าทั้งพรรคเพื่อไทยและแม้กระทั่งกกตเองเนี่ย นะครับคือความเป็นจริงจะต้องแสดงความรับผิดชอบกันมาตั้งแต่ต้น ว่าคุณมาเสนอบุคคลเนี่ย นะครับมีคุณสมบัติครบถ้วน นะครับใครก็เข้าใจกันได้นักกฎหมายหรือคนเรียนรู้กฎหมายเนี่ย ต่างก็รู้ว่ามีคุณสมบัติที่จะสมัครแต่ว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็น นะครับเพราะว่าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่สามารถเหยียบบันไดอบจ.ได้แม้แต่เพียงสักวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือความเสียหาย คือแทนที่จะแสดงความรับผิดชอบ ต้องออกมาขอโทษประชาชน ไอ้นี่คนที่เขาไปแสดงความยินดีเนี่ย นะครับซึ่งเขาไปฐานะมิตร และการเลือกการแข่งขันได้เป็นที่ยุติไปแล้ว นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปหาเสียงเลือกตั้ง ตอนผมนี่ฟาดกันเรื่องเชียงใหม่ นะครับเพราะว่าเขาติดคุกเรื่องไปรณรงค์เรื่องไม่รับร่างรัฐธรรมนูญให้กับพรรคเพื่อไทยเอง นะครับแล้วก็ไปทิ้งเขา แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยการแข่งขันได้เสร็จสิ้น เขาก็ไปฐานะของบรรดาหมู่มิตร ความเป็นจริงการเมืองนี่เป็นเรื่องปกติมากนะ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าการเมืองเป็นเรื่องความอาฆาตเนี่ยคุณไปจับมือเขาได้ยังไง
อืม
ไอ้ที่พูดพูดหาเสียงปิดสวิตช์สวสามป คนไทยมี
มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
มีใจให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วยังไง ถ้าจะอายควรจะอายเรื่องนั้นไม่ไม่ไม่มากกว่า หรือแม้กระทั่งเศรษฐาประกาศเนี่ยนะครับว่าให้บันทึกว่าไม่จับมือนะครับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
อืม
ไม่ร่วมมือคนทำรัฐประหาร ก็พูดกันมาทั้งนั้นก็ไม่อับอายแต่ว่าพอวันที่ สารวัตรเหลิมกับลูกชายวันอยู่บำรุง ไปเนี่ยนะครับหาบิ๊กแจ๊สเนี่ยเขาไปฐานะหมู่มิตร จะเป็นจะตายขึ้นมาให้ได้ และความเป็นจริงเนี่ยนะครับ
อืม
ความเป็นจริงไม่ควรจะเรื่องมันถลำมาขนาดนี้เลย คือถ้าจะอับอายไม่พอใจเนี่ย
อืม
ควรจะไม่พอใจตัวเองตั้งแต่จะตั้งรัฐบาลชุดนี้
แต่เห็นก็มีข่าวจากวงในบอกว่าในการพูดคุยหารือกันก็มีการพูดทำนองว่า ก็ต้องเข้าใจอิงด้วยนะคะเหมือนถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะปกครองได้ยังไงถ้าปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปอะไรทำนองประมาณนี้
และปกครองประเทศได้ยังไง
อืม
เอานี่ดีกว่าพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีเนี่ยปกครองประเทศได้ไง ประวัติศาสตร์รอบวงจำไม่ได้หาเสียงไปยังไง นะครับมาเป็นผู้เดียวตอนไหน ก็คือหมายความว่าถ้าคุณแสดงความรังเกียจ นะครับคุณก็ต้องคุณจะไปรับคะแนนจากสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงไม่ได้เพราะนั่นตั้งมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณจะไปรับพรรคการเมืองที่คุณบอกว่าสืบทอดอำนาจไม่ได้ คุณด่ากันสาเสียเสียเสียกันทั้งพรรคเนี่ยทำไมคุณรับกันได้ นะครับกรณีบิ๊กแคท นะครับเขาก็ลงในนามในนามอิสระนะ ในการเมืองต่างๆที่ไม่ได้ ลงสมัครใครจะมาช่วยก็ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพกันไป แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับคือปัญหาว่าคนเราถ้ามีมาตรฐานเนี่ย คุณต้องมีมาตรฐานทุกเรื่องระดับชาติคุณไม่มีมาตรฐาน ระดับท้องถิ่นเนี่ยนะครับ จะ ชักอยากจะมีมาตรฐานเกิดมีความอับอายเกิดนะครับเกิดต้องการศักดิ์ศรีต้องการเกียรติขึ้นมาแต่ว่าระดับชาติเนี่ยนะครับตระบัดสัตย์หักหลังประชาชนเสียสิ้น คือเอาอะไรมาเปรียบเทียบ คือผมไม่อยากจะไปต่อว่าเนี่ยความจริงก็เป็นรุ่นรุ่นหลานๆกันด้วยกันเรื่อยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับเห็นกันมานาน เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเราเองก็เห็นว่ามัน ว่าการเมืองเนี่ย คือถ้าถ้ายืนตัวตรงกันมาตั้งแต่ต้น นะครับวันนี้เนี่ยคุณจะกระแสสูงที่สุด จะคู่ขี้กับไอ้พิธาเลย นะครับเพราะเนี่ยนะครับการที่มีจุดยืนถ้าจุดยืนนี้ปฏิบัติในการจัดตั้งรัฐบาล แม้ว่าจะได้คะแนนมาก็ไม่เอา นะครับเพราะว่าประกาศชัดเจนว่าจะไม่จับมือกับคนที่ทำรัฐประหารให้ดูหน้าดิฉันเอาไว้เนี่ย
อืม
พรรคการเมืองที่บอกว่าเขาสืบทอดอำนาจ มายกมือให้ก็ไม่เอา คะแนนแบบนี้ต้องปฏิเสธ ไอ้นี่รับ <laughs> รับไม่เกี่ยวศักดิ์ศรีเลยไอ้นี่เขาไปแสดงความ นะครับยินดีฐานะหมู่มิตรการแข่งขันจบไปแล้ว คือมาตรฐานทางการความละอายเนี่ย มันก็ต้องควรจะมีมาตรฐานเดียวกัน นะครับเรื่องระดับชาติที่จะเกิดความเสียหายกับประเทศไม่ละอาย แต่ว่าพอส่วนท้องถิ่นจะมาละอายทำไม นะครับและที่สำคัญที่สุด
อืม
บิ๊กแจ๊สเนี่ยนะครับ คือไม่ใช่พี่ให้อย่างเดียวน้องก็ให้ด้วยนะครับนั่นคือโลกแห่งความเป็นจริงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับนี่ก็ผมว่า วันนี้ก็ร้อนฉา นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า เขาจะบุกไปหาแล้วใจอ่อนอีกหรือเปล่าเนี่ย คือหมายความว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยผมว่ามันโดนกระแทกกันหลายรอบ นะครับว่าจะจิตใจอย่างไร แต่ว่าพอเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยมันหลายมันหลายครั้ง อาจจะประเมินว่า คงอายุมากแล้วสุขภาพไม่ดีหมดฤทธิ์หมดเดชกันแล้วแต่ว่าเสือเป็นเสือวันยังค่ำเชื่อผมเถอะว่า ร้อยเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยยังไงก็มีฤทธิ์นะครับเสียงจะไม่เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าก็มีฤทธิ์เดชวันยังค่ำก็ นะครับคือถ้าไม่มีการไปบุกไปหาเหมือนเดิมเนี่ยนะครับไปเคลียร์ใจก็เรื่องนี้ก็จะต้องยาวกันต่อไป เพราะว่ามันมันเดินมาถึงขนาดนี้แล้วก็หลายครั้งเนี่ย ถ้าคิดว่าครั้งที่สามครั้งที่สี่กันมาแล้ว นะครับตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง หลังการเลือกตั้ง นะครับกลับมาประเทศไทยกวนโอ้ยทั้งพ่อทั้งลูกนะครับจนกระทั่งกรณีไปบ้านบิ๊กแจ๊สนะครับก็เกิดปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าก็ มันมันสะสมกันเยอะแล้วนะครับก็คำรามกันมาหนักเนี่ยนะครับถ้าพรรคเพื่อไทย คันไหนทนไม่ได้ลองไปสวนร้อยเอกดรเฉลิมดูดิ นะครับคงจะเห็นฤทธิ์เห็นเดชกันบ้าง